เอ๊ะมอน
ที่บอร์ดอ่ะ
อ๋อเออคีย์บอร์ดนะครับ ว่าใบไม้ดีไหมครับมันง่ายกว่า
วาด ใบไม้แบบไหนอ่ะ
แบบ ในสมุดหลวง
เออ
ในสมุดหลวง แบบนี้ครับ
แบบในมือมันอะครูมันวาดในมือมัน
เพราะมันง่ายกว่าด้วยแล้วมันก็สวยด้วย นะคะ
เหมือนกับต้นข้าวตอนนั้นอะครู
เนี่ยค่ะ
อืม ก็ดูดีนะ คุณครูให้วาดข้างสองข้าง
สองข้างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะตรงกลางเดี๋ยวเอารูปอย่างอื่น
โอเคครับ
หนูแสดงฝีมือด้านข้าง ตรงกลางเดี๋ยวครูจะเอาลายไทย
น้ำมูก เออหือ
สวยนะเนี่ย
น้ำมูกกูไหลอ่ะจะไม่ไหลอีกแล้วอ่ะ
สุธี
เอาเข้ากล้องนี่
ฝีมือดีมากเลย
เข้ากล้องอีก
<laughs>
คาเฟ่ก่อนคาเฟ่สาม
เอาพี่สอน
โอ้ชิว
สอนนะ
ไม่เห็นแฟนปั๊บเลยครับ
ยังเลย